ยินดีต้อนรับเข้าสู่รถยนต์มือ2 มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยลำดับที่1นะครับ วันนี้เรามารีวิว Mazda BT 50 Pro นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Freestyle Cab นะครับ สามารถเปิดปิด cab ได้ ตัวนี้นะครับเป็นตัว 2.2 Hi-Racer ด้วยนะครับ เป็นตัวยกสูง สีของเขานะครับเป็นตัวสีขาวสวยมากๆนะครับ แล้วก็ body นะครับเป็น body เดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับ เพราะว่าทางเรามีรับประกัน ชนหนักจมน้ำอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของไฟนะครับ ไฟตัวนี้เป็นไฟ multi-reflector นะครับ หลอดเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับมีการรมดำ ให้ดูดุยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้ก็มีไฟตัดหมอกเข้ามานะครับ แล้วก็ครอบด้วยสีดำดูสวยยิ่งขึ้นครับ มาในส่วนของกระจกนะครับ กระจกตัวนี้เป็นปรับพับไฟฟ้านะครับ รูปแบบของเขาครอบด้วยโครเมียมครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวในโคมด้วย ส่วนถัดมานะครับเป็นส่วนของล้อนะครับ ล้อตัวนี้เป็นขอบ 17 นะครับ รัดด้วยยาง 265/65 นะครับ เป็นล้ออัลลอย ยางของเขานะครับปี 2018 นะครับ สามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยครับ ส่วนถัดมานะครับเป็นส่วนของประตูครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูซ้ายครับ หลังซ้ายครับ ประตูคนขับครับ แล้วก็ประตูหลังคนขับนะครับ ทุกประตูนะครับเม็ดอาร์คเดิมๆแน่นอนครับ และที่เปิดประตูนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีโครเมียมนะครับ เพื่อให้ตัดกับสีรถกันสาดนะครับ ก็เป็นกันสาดเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับ มีทั้งประตูแล้วก็แคปนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูในส่วนของด้านหลังของกระบะ Mazda BT 50 Pro นะครับ เอาละครับก็มาในส่วนของด้านหลังนะครับของ Mazda BT 50 Pro นะครับ ตัวนี้นะครับก็ให้ไฟมาค่อนข้างใหญ่นะครับ แบ่งสีได้เป็น2สีเลย มีสีแดงแล้วก็สีใสนะครับ แล้วส่วนด้านล่างก็จะมีไฟทับทิมนะครับ เพื่อช่วยในการมองเห็นในตอนกลางคืนนะครับ ฝาเปิดกระบะนะครับเป็นแบบโครเมียมด้วยครับ แล้วก็มีตา Mazda นะครับอยู่ตรงกลาง สัญลักษณ์ของโลโก้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น BT 50 Pro หรือโลโก้ต่างๆนะครับ ก็ใหม่สะอาดมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดดูความเดิมของกระบะแคปนะครับ รอยพับนะครับเม็ดอาร์คก็เดิมๆแน่นอนครับ คานเดิมทุกอย่างนะครับ แล้วก็แม็กไลเนอร์นะครับ ยังไม่ค่อยมีการผ่านการใช้งานมาแต่อย่างใดครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ BT 50 Pro คันนี้นะครับทั้งใหม่นำสมัยแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากๆครับเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ Mazda BT 50 Pro นะครับเป็นตัว Freestyle Cab ด้วยนะครับ 2.2 Hi-Racer ครับ คันนี้นะครับเปิดอยู่ราคาเพียงแค่นะครับ 439,900 บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อนต่อเดือนประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับมีรับประกันสูงสุดถึง 10 ปีหรือ 100,000 กิโลเมตรนะครับแล้วก็มีรับประกันทุกชิ้นส่วนเลยนะครับเป็นระยะเวลา 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเป็นระยะเวลา 1 ปีหรือ 10,000 กิโลเมตรครับ หากท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับแล้วก็วันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนแต่อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงาน มาริโอ้มอเตอร์ นะครับในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ